แจกเงินคนวันละล้าน ปลงสังขารสั่งเสียก่อนลาแจกเงินคนวันละล้าน เจ้เล้งดอนเมืองรวยขนาดไหนอดีตสามีเชิดไปเดือนละล้านไม่รู้ตัวควักเจ็ดร้อยล้านขอหย่า ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนสนใจชีวิตและแนวคิดการทำธุรกิจอย่างมากสำหรับเจ้เล้งอารยาเจ้าของอาณาจักรเจ้เล้งดอนเมืองเชื่อว่าคนที่ผ่านแถวดอนเมืองเป็นประจำคงไม่มีใครไม่รู้จักเจ้เล้งพลาซ่าหรือร้านขายเครื่องสำอางน้ำหอมอาหารขนมและเครื่องดื่มนำเข้าจากทั่วทุกมุมโลกของเจ้เล้งอารยฉัตรอภิสิทธิ์อมรกุล เพราะร้านนี้ได้ชื่อว่าเป็นร้านขายของใกล้สนามบินดอนเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังสุดๆแถมยังถือเป็นอาณาจักรที่มีมูลค่าสูงระดับหลายล้านบาทอีกต่างหาก อาณาจักรหมื่นล้านของเจ้เล้งนั้นตั้งอยู่ใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองมีทั้งหมดเจ็ดชั้นซึ่งในส่วนของชั้นหนึ่งถึงห้าจะเป็นส่วนของร้านขายของส่วนชั้นหกถึงเจ็ดจะเป็นส่วนของที่อยู่อาศัย โดยสำหรับประตูทางเข้าของตึกแห่งนี้จะมีเพียงแค่ทางเดียวและใช้เป็นประตูบานเล็กๆเนื่องจากเจ้เล้งบอกว่าเปรียบเหมือนปากมังกรอ้าแล้วเก็บไม่ต้องมีประตูทางออก เมื่อถามถึงชีวิตส่วนตัวที่แม้จะอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วแต่ก็ยังสดใสเจ้เล้งบอกว่าเป็นคนไม่ออกงานสังคม ไม่ใช่ว่าจะทำแต่งานแต่ตนมีความสุขที่ได้ทำงานทุกวันตนจะแต่งตัวสวยออกไปทำงานด้วยความสุข และที่สำคัญเป็นคนชอบออกกำลังกายจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสองชั่วโมงทุกวันจะตื่นหกโมงเช้าไปออกกำลังกายอย่างน้อยสองชั่วโมงและต่อด้วยการนวดผ่อนคลาย แล้วค่อยไปทำงานสายหน่อยจากนั้นช่วงเย็นบางวันก็จะไปปั่นจักรยานที่สุวรรณภูมิประมาณห้าสิบกิโลเมตรจากเดิมคือปั่นไม่เป็นเลยพอปั่นเป็นก็หยุดไม่เป็น ก็หัดไปเรื่อยๆเคยซื้อจักรยานสี่แสนกว่าก็กลายเป็นซื้อผิดเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้น ตอนนี้ก็คือมีเพื่อนจากญี่ปุ่นเขาเป็นคนประกอบจักรยานก็ให้เขาส่งมาให้ก็จะเหมาะกับตัวเรา อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะเวลามันก็น้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะไปสวยอย่างนี้ตลอดได้ไหมก็พยายามคงที่ความสวยของตัวเองไว้แต่เรามีทุกอย่างแล้วสบายๆมีกินมีใช้ และสมบัติก็เยอะเราอยู่ปัจจุบันเราก็อยู่สบายแล้ว ตอนจากไปไม่หาที่อยู่ให้สบายบ้างให้มันมีที่ลงให้สวยงามก่อนลาเราเตรียมตัวไว้แล้วก็บอกลูกไว้เลยเวลาแม่ไปนะงานแม่ไม่ให้รับซอง ใครจะมาก็มาไม่มาก็ไม่มาเราแจกเงินคนจนทุกวันวันละล้านเลยให้แจกทุกวันเจ็ดวันสำหรับอดีต